โอ้ ตาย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 พี่แพมซิ่งมากเลยอ้าวเย้อ้าวหมามิตามไม่ทันแล้วหมามิตามไม่ทัน
Pony Pam มาแล้วค่ะ
มา
ชอบบิก้านี่
พร้อมยังพร้อมยังรถไฟจะออกแล้ว
พร้อมแล้ว
พร้อมหรือยังครับ
รถไฟน้องไผ่มานั่งตรงนี้เราเป็นรถไฟติ๋ม
มาน้องพายขึ้นมาแล้ว
หนูไปหัวหินน้องไผ่ไปเซเว่นนะ
โอเค
เซเว่นอยู่ตรงนั้นหัวหินอยู่ตรงนี้
โอเคเอาน้องพายขึ้นมาเกาะเหมือนพี่แพมคร
ไปเซเว่นก่อัน
บ ขึ้นมาเกาะเหมือนเจ้เร็ว เอางั้นเลยเหรอ เอางั้นเลยเหรอ เอาอย่างนั้นเลยเหรอ
ก็ได้
โอ้โห แข็งแรงมากแข็งแรงมาก
ดูหนูสิแบบนี้
ขึ้นมาเกาะเหมือนเจ้ไหมแล้วรถไฟจะออกแล้ว Let's go
Next station seven เซเว่นอยู่ตรงนู้น
ป้าติ๋มเอ็กเพรส ไป
เซเว่นอยู่ตรงนู้นเลี้ยวซ้ายก่อน ใครจะ เซเว่น ใครจะลงเซเว่นไหม
ยกมือขึ้น
ไม่มี Next station หัวหิน
อืม
มีใครจะลงหัวหินไหม
ได้อยู่ได้อยู่ลมพัด ลมพัดอากาศดีเหมือนอยู่ริมทะเล
ถ้างั้นก็ไม่ได้ ถ้าไม่งั้นก็ไม่มีคนลง
อ่า
Next station ชุมพร ใครไปชุมพรบ้างคะ ชุมพรอยู่ตรงนี้ค่ะ Next station กรุงเทพ มันจะหนักข้างเดียวอยู่แล้วเนี่ยควรทำเปลี่ยนด้านไหม ต้องควรเปลี่ยนด้านนะเพราะว่าเราขอขึ้นก่อน
ไม่
เดี๋ยว
อ่าผู้โดยสารตามมาแล้วผู้โดยสาร ผู้โดยสาร ผู้โดยสาร อ่า โอ้มาแล้วมาซิ่งมารับแล้วซิ่งมารับแล้ว
ขึ้นก่อน
ซิ่งมารับแล
ผู้โดยสาร้นั้นขึ้นมาโอ้โห
ว อืมโอ้
ผู้โดยสารนั้นเก่งมาก
ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย ต้อง balance ด้วยค่ะ ต้อง balance มันต้อง balance มันอ่า
รถไฟ
รถไฟล้มรถไฟล้ม ไม่ล้มหรอกป้าติ๋มป้าติ๋มเก่ง
Next station หัวหิน
ไปเลย
ตีลังกาลงภูเขา ลงเหว
วิ
Next station ภูเก็ต
ว
Next station Seven
อืม
Next station กรุงเทพ
Next station ปานามา
Next station ปานามา Next station
U S
Seven
อืม โอ้ ไปเมืองนอกแล้วนะ โอ้
Next station อเมริก
ยู เอส เอ
ยู เอส เอ พนักงานยูเอส
Next station.
เอ ก่อน ขอลง ยู เอส เอ ไปเที่ยวก่อน
อืม ไม่ไป ยู เอส เอ เหรอคะ
ไม่เอาหนูอยู่ในชาตินี้แหละ
Mexico.
ค่ะ
เดี๋ยวหนูเดินไปเองก็ได้ บอกกันหน่อย บอกกันหน่อยรถมารับหน่อย
น้องแพมต้องทำแบบนี้ค่ะ โบกรถ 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 <laughs> รถเรามาเร็วจัดเบรกไม่ทันค่ะ
เบรกไม่ทัน
ไปอยู่อย่างนั้นเดี๋ยวก็ตีลังกาหรอก
อีกด้านหนึ่งลูกมันต้อง balance กันต้องต้องต้องกระจายน้ำหนัก
Next station
ไปไหนคะ
ห้องค่ะ
ฮ่องกง
ฮ่องก
เบเบ้
ง
เบ้เบ้ น้องพายจะไปเบ้เบ้
เซเว่น
ฮอสเตจ
ไปลงมาอยู่นี่
อ๋อ ชิดในหน่อยครับพี่ ชิดในหน่อยครับพี่ เก็บเก็บเก็บอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่
ชิดในหน่อยครับ ชิดในหน่อยคร
อันนี้คือคนับอกชิดในเด็กแค่ชิดในเลยครับ
บ อืม
ชิดใน
ตั๋วครับพี่ตั๋วอย่างนี้ใช่ไหม
นี่ไงสูงอะ
<laughs> ตั๋วครับพี่ตั๋ว
แอร์โฮสเตส
หมดสติ
น้องพายเป็นแอร์โฮสเตส
นี่
ทำไมมันยิ่งหนักอะนะ ล้อมันไม่ไปอ่ะ
เออล้อมันไม่ไปแล้วอะ
แน่นเกิน
Next station รถไม่ไป
เออ รถไฟฟ้าสายราวตากผ้าเริ่มไม่ไหวแล้วค่ะ
Next station
<laughs> เริ่มไม่ไหวแล้วรถไฟฟ้าสายราวตากผ้าของเรา
Next station ญี่ปุ่น
อืม
Next station Next station Japan Next station Korea
พอแล้ว
ครั้งเดียวใช่ไหม
รถไฟฟ้าสายราวตากผ้าบอกว่าฉันไม่ไหวแล้วจ้ะ
ไม่เอาเอารอบ
เหล็กเหล็กฉันแอ่นแล้วจ้ะเหล็กฉันแอ่นแล้วจ้ะเนี่ย
เฮ้ยแพมดูตรงกลางมันแอนเลยนะ
แอ่นแล้ว
พอแล้ว
ครั้งเดียว Korea
อ่ารอบทิ้งท้ายนะโอ้โห ไม่ลงไม่บอกละค่ะอันตรายอันตรายรู้ไหมจะลงต้องบอก เดี๋ยวคนขับทำไม่ถูก ชิว
ฮัลโหล
มามีว่ามันกว่ารถไฟเหาะตามสวนสนุกอีกนะเนี่ย
ใช่
จอดแล้วค่ะ หมดรอบแล้วค่ะ
ไอ้
<laughs> หมดรอบแล้วค่ะ พอแล้วค่ะรถ
มามา
เดี๋ยวรถมัน เดี๋ยวราวตากผ้ามันพังนะ
ก็ไปเคลียร์ล้อออก
มามา มามาอีกไฟราวตากผ้าเอ็กเพรสหมดแล้ว
โอเค โอ้ อืม พี่แพมเข็นน้องไป
มามา
แพมเอ้ยแพมอยู่
ไป
เออ
ฝั่งนี้ถูกแล้วแพม
เข็นไป เข็นไป
มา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 น้องควายมา
ไม่ใช่อย่างนั้น <laughs> เอาอย่างนั้นเหรอ
อย่างนั้นมันไปยากมันฝืดล้อมันแน่น
<laughs> อ๋อ จะไปกันอย่างนี้สองคนพี่น้อง อ้าวอ้าว จึกจึกจากจะไปยังไงล่ะลูกน้องทำไม่เป็นทีลูกอย่างนั้นน่ะ
ใครอะหมีคะ
กระดึบกระดึบไป กระดึบกระดึบมา กระดึบกระดึบไป กระดึบกระดึบมา แม่ โอ้ ตาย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 พี่แพมจริงมากเลย อ้าวมามิตามไม่ทันแล้วมามิตามไม่ทันแล้ว โอ้จับให้มันคงนะ จับให้มันคง โอเคโอ้ ขอพักก่อน
ถึง stage หนึ่งแล้วมามี
โอเค คลิปนี้ bye bye เพื่อนๆก่อน ลาทุกคนก่อนนะคะ bye bye
เดี๋ยวเข้า
bye bye หน่อย bye bye ค่ะหมดแล้วแล้วค่ะ
เข้าเข้า
bye bye
บ๊ายบาย
bye bye
Next station สถานีกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้น้องแพมด้วยนะคะ